ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
อยู่กับพวกเราโบค่ะ
บูค่ะ
ค่ะจากคณะศิลปศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้นะคะ เราจะมาดูงานกันที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็เป็นมาดูงานนะคะที่กองสื่อสารของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะว่าเขาทำงานอะไรทำงานกันยังไงและ เขารับผิดชอบอะไรบ้างนะคะในการ ทำหน้าที่อยู่ในกองสื่อสารองค์กรนะคะก็เหมือนกองสื่อสารองค์กรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งอะไรง่ายถ้าเรียกย่อๆก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ PR ละกันแต่ละองค์กรเขาก็จะต้องมี PR นะคะเราวันนี้เราก็เลยมาดูองค์กรของมหาลัยขอนแก่นเนี่ยว่างาน PR ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อมอดินแดงเนี่ยก็จะเป็นที่สักการะ แล้วก็เป็น ศูนย์รวมใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนนะครับ ของเด็ก นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนนะครับ แล้วก็มาสักการะกันเนาะขอพรนะครับ
เอาค่ะเป็นสิริมงคลซะหน่อยนะคะที่อย่างที่หนองคายนะคะเราก็จะมีเจ้าพ่อขอนล่องค่ะสำหรับที่ขอนแก่นเราก็จะเป็นเจ้าพ่อมอดินแดงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ไว้พบกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่กองอาคารและสถานที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ หรือว่า Building and Facility Divisions นะคะ เป็นที่ที่เราจะมาดูงานกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรค่ะ ไปเจอกันนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเข้าไปที่นะคะ หอภาพยนตร์อีสานนะคะไปดูกันค่ะว่าในหอภาพยนตร์อีสานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะมีอะไรบ้าง
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปห้องดูห้องสตูดิโอกันนะคะเป็นห้องที่เขาใช้แบบอัดเสียงอัดรายการกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เขาจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราได้รับชมแล้วก็มีวิธีการยังไงบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ก็จากที่เราไป ศึกษาดูงานเนาะของกอง
สวัสดีงานค่ะ
สื่อสารองค์กรของมขอนแก่นนะคะตอนแรกนะคะเราก็ไปที่กองอาคารและสถานที่นะคะที่ที่เราเข้าไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายนะคะพี่ๆเขาก็จะบรรยายเกี่ยวกับ
สื่อสารมหาวิทยาลัยขอนแก่น หน้าที่ต่างๆ
หน้าที่ ใช่ค่ะการสื่อสารเป็นยังไงพวกพี่เขามีหน้าที่อะไรบ้างก็จะมี แบบรับผิดชอบแผนงานอะไรบ้างมีทั้งวิทยุมีทั้งในสตูดิโอนะคะเราก็ได้ไปในสตูดิโอด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้ไปลองอ่านข่าวจริงลองแบบการทำข่าวลองจำลองอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการสื่อสารงานอย่างหนึ่งที่ตรงกับรายวิชาเรานั่นเองก็คือ
Public Relation ค่ะ
<chuckles> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ